วันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เจ๊าเลยนะ บ่าเดี่ยวนี้ก็แลงละ ฝนก็เริ่มยั้งหน่อยหนึ่งนะครับผม แต่ก็ยังตกอยู่ ยังอ่อยอยู่ สิ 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 อยู่ตี้บ้านใหม่ริมเมยยิมนะครับผม ค่ายมวย ละอ่อนกำลังซ้อมกันอยู่ ไปวิ่งกันมาพ่องละ วันนี้มีขนมมานะครับผม แต่ว่ารอละอ่อนซ้อมเสร็จก่อน กินก่อนซ้อมมันจะอ้วกนี่เนาะ
ไหว ไหวตลอด
กำลังซ้อมกัน ขอดู ตัวน้อยตัวใหญ่ เธอทำอะไรจ๊ะ ฮะ เล่นอะไรอ่ะ อ๋อ โดดยางเหรอจ๊ะ <laughs> โดดยาง ชื่ออะไรนะ
ชื่อแก้มค่ะ
แก้มใช่ไหม ชื่อแก้มนี่นะ ฉันถามทุกวันเลย จำไม่ได้สักที
เมื่อวานได้มาไหม
มาแล้วนักมวย
ได้มาไหม เมื่อวานได้มาไหม ไม่มา เอาดีๆ ลืม
ต่างคนก็จำกันบ่ได้แล้ว มาบ่มา
จะเอาก็เอาไปเนาะ
พ่องก็เมาแล้วก็มี ฝนตกนะครับ ในยางมีต้นน้ำ บ่ได้เอาไว้ห่ม
ไอ้อะ ตกเลยอะ โอ้ ไม่ได้ มึงจะมาวะ
มือเป้านี่ก็แข็งได้เหมือนกันนะ ต้องซ้อมแบบนี้สิ ช่วงนี้ก็ใกล้เข้ามานาแกแล้วนะครับผม วันนี้ก็วันที่ 27 ละ 28 29 30 31 นี่แหม 4 วันละ บ่กี่วันละนะครับผม ซ้อมแหมบ่กี่วันก็นักมวยก็น่าจะพักก่อนชกสักวันหนึ่งหรือว่าจะใดเนี่ย ต้องผ่อก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ซ้อมไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่เธออมยิ้มมาเลยนะ
อ๋อ วันที่ 1 มันคนที่จะตีใช่ป่ะ วันที่ 1
สำหรับอันนี้แสงมณีเนาะ แสงมณีนี่ชกวันที่
31 ครับ
31 สิงหาคม ครับ คู่ที่
คู่ที่ 5
คู่ที่ 5 เนาะ น้ำหนักเท่าไหร่ก็
40 กว่า
40 กิโลนะ 40 ประมาณ 42 โลนะครับผม สำหรับวันที่ 1 อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ คู่ที่ 1 สำหรับวันที่ 1 วันที่ 1 อย่างก่อ ฮะ กันยา
กันยา
วันที่ 1 กันยา อันนี้กู้แรกเนาะ กู้แรก จื้ออย่างก่อ
เพชรชาโด
เพชรชาโด ปะทะ
ฟ้าทมิฬ
ฮะ
ฟ้าทมิฬ
ฟ้าทมิฬ <laughs> น้ำหนักเท่าไหร่ก่อ
42
ฮะ
42
42 กิโลนะครับผม เนี่ย ไปเชียร์น้องๆ ตวย 2 วันนะครับผม วันที่ 31 กับวันที่ 1 คนละเดือนกัน อะไรเธออะไร ฮะ วันนี้เธอมาเป็นองค์หญิงเลยนะ ฮะ อมยิ้มแล้วพูดไม่ได้แล้ว พูดมากไม่ได้แล้ว
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผู้หญิงไม่มาแล้วนะ จะมีการไปเยอะ มีคนมาแจกขนมอีกแล้วเหรอ
ขอบคุณครับ เพลงจังเบเกอรี่
เธอเป็นอะไร มือเธออะ
มือบวมค่ะ
บวม หนูเล่นอะไรมานะ
หนูเล่นตีมือ
เล่นตีมือ ฉลาดมาก ทำไมใครคิดให้หนูเล่นเนี่ย
เพื่อนหนูค่ะ
เพื่อน เออ เล่นที่โรงเรียน
ค่ะ
แล้วไปเล่นพนันอะไร
ไม่พนันค่ะ ตีมือเฉย
ตีมือเฉยๆ ทีหลังเธออย่าไปเล่นนะ เล่นแล้วก็มาซ้อมมวยไม่ได้เนี่ย นะ แล้วเธอจะได้ต่อยมวยไหมเนี่ย
ขอคน ขอคนเลยเนาะ
มีคู่แล้วเหรอ
หนูมีคู่แล้วเหรอ
ฮะ
แล้วหนูมีคู่แล้วเหรอ
ก็เธอซ้อมพร้อมหรือยังอ่ะ งานเขามีเยอะแยะ
โดดยางเลย เราอะไรไม่เป็น
อ๋อ งั้นก็ซ้อมไปก่อนเนาะ เธออย่าไปเล่นเลย เล่นตีมงตีมืออ่ะ โอเคนะ โอ้ วัยรุ่นมาแล้ว ไหน ดูปากหน่อยสิ ไปวิ่งมายัง สวัสดีครับ ไปวิ่งมาแล้วบอก ฮะ ไปวิ่งกันเด้อ
ไปวิ่งเสร็จกลับมาเดี๋ยวอันนี้แดงอย่างเดิม
ห้ามลิ้นแดงแน่วันเนี้ย <laughs> โอเค ทางฟ้องกำลังมานะครับผม จะไปวิ่งพุ้นนะ ฝนมันจะค่อยตกนะ มันจะตกอยู่ข้างนอก แต่ก็อ่อย ซี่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  มอกวิ่งม่วนนี่กะ ฟั่งก็มาถึงก่อนก็ซ้อมไปละ ตี้มาทีหลังก็จะ ตี้อยู่ไก๋ๆ หน่อย วันนี้น้ำดิบยังบ่มาเตื้อนะ น้ำดิบ บ่หันหน้าเตื้อ
วันนี้วันที่ 8
สู้ สู้
เล่นเหรอ
มันหัวร้อนหน่อยอะ
ไม่ต้องต่อย ไม่เตะ
อะไร เธอพูดอะไร ฮะ
ไม่ต้องต่อย
ไม่ต้องต่อยแล้วทำยังไง
เตะก็พอ
เตะก็พอ นี่
กินเอาเท่าที่เราจะเตะไหว
เธอเตะหรือยัง
เตะแล้วค่ะ
เตะอะไร เธอหัวเราะ
เอาครูนะ
อะไร เธอมาซ้อมมวยเนี่ย เธอมาฟ้องครูฟ้องเคออะไรเนี่ย
เพราะว่าเขามาต่อย
อ๋อ
ขอแง้มมันก่อนนะ
เออ เธอไปแหย่เขาหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกว่าที่กะเหรี่ยงอะ
ที่กะเหรี่ยงเป็นไร
ปลาพุทราดอง เขาบอกว่า
ถ้ามาซ้อมมวยลุงเน่ง ถ้ามาซ้อมมวยมันก็ต้องมีลูกหลง เจ็ด แปด เก้า 10 นะครับ มันดันใส่ครับ
เออ
เธอดัน เขาไม่
เตะกระสอบ
เออ
แอป 1 แอป 2 แอป 3 แอป 4 แอป
ระหว่างนี้รอคนไปวิ่งนะครับผม ฟั่งก็ไปวิ่ง กำลังไป
ไม่เสร็จแล้วนะ
ฟั่งก็ยังบ่มาเตื้อ
ไม่เสร็จแล้ว
โอ้ย
มันเล่น
เตะแรงๆ ดิ เตะให้มันเหมือนพูดหน่อยสิ เธอเตะให้มันเหมือนพูดหน่อย เตะให้เหมือนตอนพูดหน่อย แน่ๆ บอกแล้วนะ
คนไทยนะ
เออ
เตะไม่ได้
เตะยังไง เอา
กะเหรี่ยง
อ้าว ข้างซ้ายดิ ข้างซ้ายดิ
ข้างซ้ายเหรอ
ข้างซ้ายดิ อะไรเนี่ย เธอเป็นไร
แล้วก็นะ อันนี้ปกตินะ ปกติ อันนี้กัน อันนี้ไทย ไทย ไทย ไม่ได้
แรงๆ ดิ แรงๆ
กะเหรี่ยง
เธอนี่พูดเป็นนะเนี่ย
นี่เป๋
ฮะ
เขมร
เขมรอีกแล้ว เอา ลุย เออ เตะขาดเลย เออ ยอกมาเลย เออ ไอ้วุ้นเส้น วุ้นเส้น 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 สลับตัว สลับตัว หมดแรง หมดแรง เร็วๆ เร็วๆ สลับตัว หมดแรง เร็วๆ เร็วๆ วุ้นเส้น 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 หมดแรง เร็วๆ เร็วๆ วุ้นเส้น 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 เปลี่ยนตัวเร็วๆ เร็วๆ แรงหมดแล้ว แรงหมดแล้ว เร็ว วุ้นเส้น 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 เอา เอา วุ้นเส้น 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 เอาเร็วๆ วุ้นเส้น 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 เอา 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 แพงจังเบเกอรี่มาแล้ว
เดี๋ยวผมอันนี้ครับ
มา ใครจะเอา
จะเอาพี่
อ่ะ เอาเลย เอาเลย เอาคนละสามห่อก่อน เอาสามห่อ เอา คนละสามห่อก่อน
คนละสาม
นั่นเขาต้องเอาหมู
เอาไว้กินตอนนั้นค่ำเดียวนะ
เอาเลยก็แล้วแต่
ชอบกินนะ
แจกแล้ว เอาเลย
ชอบกินสีเหลืองอะ
เอา
มันสีเหมือนเฟซ
เอา เอาไหน เอาไหน
มีคนจะมาอีกไม่ใช่เหรอลุง
มีคนจะมาอีกก็ไม่หมดนี่ไง เธอเอา เอาสองสามห่อเอาไป
ที่บ้าน
เปลี่ยนเอา
เอา
ที่ต่ำ
เอา
เอาไว้กินที่บ้าน ที่เดียวกันเลยอะ
อันนี้ปอกเอาเดียว
เออ เอา
กินกันลงที่บ้าน
ก็ให้แล้วอะ
อย่างเงี้ยนะอีเหรอ
แม่ขอดูก่อน
เอา
สองอัน
สามอันนี่
สองอัน
คนละสามอัน
คนละกี่อัน
สองอัน
สามอันไป
สามอันบอก
ไหนพอนะ โอเค โอเค โอเค
โอ้ มีแต่ขนมอันนี้
ลูกนะ
เออ เอา มาเอากันบ่
เอาสองอันพอละ กูก็จะเอาสองอันพอละ
ก็เอาสามอันพอละ
ก็สองอันนั้น
เอาสองอันเดี๋ยวจะปอมะ เอาแล้วนี่ เอา วิน มาสิ เอา
มีกระเป๋ายังไม่อยากรู้อะ
แล้วก็สองคนนั่นเหรอ เอาสองคนนั่น อ่ะ ฮะ มาเอาบะ แล้วให้เหรอ เอาป่ะ อ่ะ อันเดียวป่ะ อ่ะ ที่เหลือนี่ไว้ให้เพื่อนเนอะ ที่ไปวิ่งกันเนอะ มา แพงจังเบเกอรี่
อร่อยมาก อร่อยมาก
จากกาแฟแม่เจ้านี่ได้เหมาะเลย
แพงจังเบเกอรี่
หวาน อร่อย อร่อยไหม ฮะ ตั้ม ลำป่ะ เฮ้ย มาบอกเพชรเหรอ
โคตรลำเลยครับ
ฮะ กินไม่พอเหรอ
โคตรลำเลยครับ
เหรอ ฮะ มึงกินไม่พอไหม
โคตรลำเลยครับ
ลำป่ะ
หมดครับ
อะหยังก่อ ร้านหยังก่อ โรงงาน
แพงจังเบเกอรี่ครับ
นะ ลำเนอะ
โคตรลำครับ
อื้อหือ
โอ้โห
โอ้โห ไอ้มันเตะหูเปิ้ล หูเปิ้ลหอย
อื้อหือ
ไปมากไป มันเอาเล็บยัดจมูกให้ยังโมโหเลย เล็บมันอะปัก
แพงจังเบเกอรี่ ขอบคุณครับ ครับ เอา เด็กๆ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ แพงจังเบเกอรี่
แล้วของขวัญล่ะ
แม่เป็นไง พี่ไข่ไหม ผมว่ามันพูดแล้ว
เออ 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 แรงหน่อยไม่ได้เหรอ เออ เออ เนี่ย มันต้องโดนแรงอยู่แล้วแหละ ไปตีอ่ะ เออ
มา มา มา
ซองใหญ่เลย หัวอ่องมาพอดีนะครับผม
สวัสดีค่ะทุกคน
ใส่ที่ไหน
เป็นไง เปลี่ยนไปแล้ว มันเปลี่ยนไปอ่ะ
ตั้งแต่หัวแล้ว
อันนี้เป็นน้องใหม่ จื้อหยังก่อ
กาฟิวครับ
ฮะ
กาฟิวครับ
อภิวัฒน์
กาฟิว
กาฟิล
กาแฟ กาแฟ กาแฟ
กาแฟไม่ใช่หรอ
จื้อกาฟิล สมกับหน้าเลย เนี่ย มาวันแรก เจ้าหมู่จวนมาบ่
กาแฟ
จัดเต็มเลยเด้อ ซ้อมแข็งๆ ไว้เด้อ มาแล้วน้ำดิบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เชี่ย หก นั่นเลยเป็นหก
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เด็กใหม่กำลังคึกนะครับผมนี่
คึกครับทุกคน
ครับ มา สอง ครับ ครับ ปุ้ง ปุ้ง ครับ ยืนดีๆ ครับ ปุ้ง ครับ เจ็บ หนึ่ง สอง ปึ้ง ปึ้ง ปัง ปึ้ง อัพ ปึ้ง ไป
ครับ สำหรับครูอ่องก็เทรนเด็กที่จะขึ้นชกนะครับผม เทรนต่อยซ้ายต่อยขวา ฝึกซ้อมอาวุธไว้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม กระผมพี่ Nan Neng แล้วก็เด็กๆ กำลังซ้อมกันอยู่นะ ก็ช่วยขอโอกาสนี้ล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับ สำหรับวันที่ 31 นะ สิงหาคม พุทธศักราช 2568 แล้วก็วันที่ 1 กันยายนนะ อย่าไปลืมนะครับผม ไปร่วมเชียร์เด็กๆ มีสองกู้นะครับ กู้ละวัน ไปร่วมสนุกสนานตวยกั๋น แล้วก็มีหลายๆ กู้ตวยกั๋น มวยดังๆ มีไปเลอะเลย มาจากหลายค่ายเลย ตี้ตลาดเช็คพอยต์ไนท์มาร์เก็ตนะครับผม อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ